ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมอยู่กับใคร
ไทยครับผมไทย
ไทยนะฮะวันนี้คือแบบเรามาเนี่ยผมคือแบบมาจุดประทัดแบบ1 บาทแล้วก็แบบ2 บาทเล่นๆครับผมอ่ะมีกี่ลูกวะ
มีอยู่12ลูกครับอย่างละ6 ลูก
12 ลูก โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะติดหรือไม่เราจะจุดใส่ที่ไหน นี่เนาะ
ตรงนาครับผม
ตรงนานี่เลยนะผมก็เมื่อกี้เรา
เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จ
โอเคเกี่ยวข้าวเสร็จนะผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะผมว่าจะติดสักกี่ลูกมากันเลยอ่ะ โอเคนะผมเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะผมก็คือแบบไม่มีนกแล้วนะแต่เราจะอยากจะจุดนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมอ่ะตอนนี้ คือแบบโอ้โห <laughs> ดับไปแล้วนะผมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้จุดเอ็นจุดเอ็นดีไหมอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้ก่อน
ไม่ได้มีลม
เนี่ยจุดใส่ที่นี่ยังไม่ติดเลย
มีลมมีลม
อ๋อมีลมนะฮะ โอเคอ่ะ โอเคเอาปะ ดูแลครับผม โอ้ไม่ได้ว่ะ โอ้โหพี่น้องเฮ้ยกระเด็นใส่นี่เลยว่ะดูดิโหพี่น้องอ่ะลองจุดแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราใส่กระเป๋าแล้วก็แบบ จุดเรื่อยๆอะครับมาฮะเดี๋ยวเราแค่มาจุดเรื่อยๆครับผมอ่ะ มาครับผมอ่ะติดไหม ติดไหมครับผมโอเคนะผมไปแล้วลูกที่สองครับผม ไม่ติดนะฮะไม่ระเบิดครับผมน่าจะดับแล้วลูกที่สามครับผมอ่ะ โอ้โหเฮ้ยแบบมีแบบสะดุ้งว่ะพี่น้องอ่ะลูกที่สี่นะครับผมแบบ2 บาทเลยเฮ้ยบอกด้วยแบบกี่บาทวะโอ้โหลูกนี้น่าจะแรงว่ะพี่น้องดูดิดับแล้วดับแล้วเห็นลงในน้ำอยู่
โอ้ย
เห็นลงในน้ำอ่ะพี่น้องอ่ะโอ้โห2 บาทนะฮะ โอ้โห ดูดิโอ้โหพี่น้องดูดิ
สุดนะครับ
ดูนะฮะสุดนะฮะสุดนะฮะแบบ2 บาทเอาไหมเอาไหมดับดับดับ โอ้ แบบติดกี่ลูกแล้ววะเมื่อกี้อ่ะ เอาแบบ1 บาทแล้วกันคือมันลงน้ำแล้วมันดับหมดเลยอ่ะพี่น้อง โอเคมา โอ้ไม่ดับอ่ะตัวนี้ไม่ดับนะ เออไม่ดับมันลงไม่ดับแต่มันดับที่นี่ว่ะโอเคเอาใหม่อีกรอบนึง โอ้โหแบบ1 บาทโอ้โห1 บาทดังไหมพี่น้องดูดิ อย่าไปทำตามนะผมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมพี่น้องฮะบอกเลยว่ามันอันตรายมากเลยนะผมมาแล้วผมแบบ1 บาทโอ้นะโอ้ไม่ดับ คิดว่าจะดับแล้วแต่ว่าไม่ดับว่ะพี่น้องโอเค2 บาทหน่อยดิแบบดันๆหน่อยดิอ่ะ แบบดันๆหน่อยฮะโอเคนะฮะโอ้โหแบบมีลมว่ะเราต้องหลบหน่อยนะฮะมา โอ้ ปับโอเคโอ้โหเฮ้ยสุดว่ะ โอ้สุดว่ะสุดว่ะ โอ้สั่นสะเทือนเลยว่ะโอเคไปแล้ว <laughs> นี่ครับผมโอเคเขามาเกี่ยวข้าวหมดนะผมแต่ก็แค่แบบโอเคไปแล้วคลิปนี้จะประมาณนี้ผม
สนุกสนุกครับผม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ